สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกกุหลาบลายเบสิกนะคะ แบบนี้นะคะ ดอกเล็กน่ารักนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสองสีนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย เราจะตัดริบบิ้นสีขาวนะคะ มาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ สี่สิบเซนติเมตรนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้ ตัดให้ปลายแหลมทั้งสองด้านแบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นลงมาตรงนี้นะคะ แบบนี้ สิบเซนติเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ พับลงมาค่ะ สิบเซนติเมตร แล้วก็รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ส่วนริบบิ้นนะคะ เส้นสีม่วงนะคะ เราจะตัดมาสี่เส้นนะคะ แบบนี้ ตัดมาสี่เส้นนะคะ แล้วก็ ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านนะคะ แบบนี้ ตัดความยาวนะคะ อยู่ที่ สิบห้าเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นนะคะ เส้นที่สั้นนะคะ เอาไว้ด้านบนนะคะ เอาริบบิ้นเส้นยาวไว้ด้านล่างค่ะ นำมาขึ้นฐานกันเลยค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สอง คล้อง เส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เส้นที่สาม คล้อง เส้นที่สองแบบนี้ค่ะ ส่วนเส้นที่สี่นะคะ เราจะนำริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปในห่วงที่หนึ่งนะคะ แบบนี้แล้วดึงออกมาค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วล้วงเอาริบบิ้น เส้นที่สามเข้ามาในห่วงนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ พับนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือพับลงมาค่ะ เส้นสั้นด้านบนก็พับลงมาด้านล่างนะคะ ส่วนเส้นสั้นด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้ จากนั้นก็พลิกกลับด้านมาค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นค่ะ โดยสอดไปตรงนี้เลย สอดเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ สอดเหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา เราจะมาทำมุมนะคะ มุมด้านข้างนะคะ ตรงนี้ ทั้งสี่มุมค่ะ แล้วก็จะจับแบบนี้นะคะ เริ่มทำด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ เส้นด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ พับริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วนำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้เลย หน้าฐานของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงแบบนี้นะคะ ดึงรวมไว้แบบนี้ เส้นที่สองนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ พับนะคะ แล้วก็สอดตรงนี้เลย แบบนี้แล้วก็ ดึงรวมไว้นะคะ เส้นที่สามเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ สอดนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ไล่ดึงนะคะ ทั้งสี่เส้นให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เราก็จะได้มุมแบบนี้นะคะ ดึงทั้งสี่เส้นเลยนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆจัดให้เท่าๆกันนะคะ ดึงจัดมุมให้เท่าๆกันค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะนำริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นที่เราตัดไว้นะคะ สี่เส้นมาสอดด้านล่างของเส้นสีขาวตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ เพื่อนๆจะตัดตรงนี้ให้ปลายแหลมก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้สอดง่ายๆนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้ เราจะเอาด้านที่ตัดไว้ด้านบนนะคะ เอาด้านที่ไม่ได้ตัดนะคะ สอดนะคะ แบบนี้ ปลายริบบิ้นเขาก็จะมาชนตรงนี้พอดีนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สอง เราก็พับเส้นสีขาวลงมา แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วเราดันริบบิ้นตรงนี้ไว้ค่ะ สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลย เส้นสีม่วงก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ สองเส้นคู่แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมาซ้อนกันค่ะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เพื่อนๆ จะจับเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองนะคะ ทับแบบนี้ค่ะ เส้นที่สามทับนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ ทับกันอยู่สี่เส้นแบบนี้นะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ ด้านขวามือ พับริบบิ้นนะคะ มือซ้ายช่วยจับประคองนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้นะคะ ดันมุมตรงนี้ให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆหมุนนะคะ แบบนี้นะคะ ดันฐานตรงนี้ให้เท่าๆกันค่ะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆ แล้วก็ใช้มือซ้ายนะคะ หมุนนะคะ ตรงนี้แล้วก็จะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นสีม่วงค่ะ เราจะสอดเส้นสีม่วงก่อนนะคะ ส่วนเส้นสีขาวนะคะ แล้วก็เส้นที่ยังไม่ทำ แล้วก็ใช้นิ้วก้อยเราเกี่ยวไว้แบบนี้นะคะ ความยาวเราก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พับปลายริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ ชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้แล้วสอดช่องตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ ถ้าริบบิ้นอ่อนสอดยากนะคะ ก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ ดึงแบบนี้ค่ะ ส่วนเส้นสีขาวนะคะ เราจะยังไม่ทำนะคะ เราจะปล่อยออกมาแบบนี้ เราก็จะมาทำเส้นสีม่วงก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดตรงมุมสามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ ถัดจากเส้นที่หนึ่งตรงนี้เลยนะคะ พับปลายริบบิ้นเหมือนเดิม สอดเหมือนเดิมเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม ปล่อยริบบิ้นเส้นสีขาวออกมาแบบนี้ พับปลายริบบิ้นค่ะ สอดถัดจากเส้นที่สองนะคะ ตรงนี้ สอดยากเราก็ใช้แหนบช่วยนะคะ แบบนี้ ก็ดึงค่ะ เส้นที่สี่เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงนะคะ จากนั้นเราก็จะดึงเกสรให้กระชับนะคะ ให้เพื่อนๆใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ไล่ดึงนะคะ เส้นสีม่วงให้กระชับนะคะ เกสรจะได้ไม่เด้งนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ เราจะรวบริบบิ้นนะคะ เส้นสีขาวนะคะ แบบนี้ค่ะ รวบเข้าหากันแบบนี้นะคะ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็รวบนะคะ แบบนี้ค่ะ หมุนนะคะ ใช้มือซ้ายเราหมุนนะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ หมุนแค่ชุดรอบตรงนี้นะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะมาทำเส้นสีขาวด้านบนตรงนี้นะคะ เส้นนี้เลย เราจะปล่อยเส้นแรกออกมา เส้นที่ยังไม่ทำก็ใช้นิ้วก้อยเราเกี่ยวไว้นะคะ เกี่ยวไว้แบบนี้ แล้วก็จะพับนะคะ ริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ พับหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้หนึ่งครั้งค่ะ ลักษณะนี้เลย แล้วสอดตรงนี้เลย ตรงมุมนี้เลยนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ สอดตรงๆตามแนวริบบิ้น ถ้าสอดยากเพื่อนๆใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ แล้วก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้นิดนึงค่ะ ดันตรงนี้แล้วก็ไล่ดึงนะคะ ดันกลีบตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงจัดกลีบประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบที่หลังได้นะคะ เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ปล่อยออกมา ตรงนี้ก็ใช้นิ้วก้อยเกี่ยวไว้นะคะ เส้นที่สอง พับริบบิ้นหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ สอดถัดจากเส้นที่หนึ่งเลย มุมนี้นะคะ แล้วก็สอดไปตามแนวริบบิ้นค่ะ ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ดันกลีบขึ้นมานิดนึง แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังได้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สามปล่อยออกมา ตรงนี้ก็ใช้นิ้วก้อยเกี่ยวเอาไว้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ หนึ่งครั้งแบบนี้ พับไปด้านหลังหนึ่งครั้ง บิดปลายริบบิ้นนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ สอดถัดจากเส้นที่สองตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึง แบบนี้นะคะ แล้วก็ดันตรงนี้ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ดึงนะคะ ประมาณนี้ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสุดท้าย แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ บิดปลายริบบิ้นหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลย ใต้กลีบที่หนึ่งตรงนี้เลยนะคะ ตรงมุมนี้เลย แล้วก็สอดตรงๆตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ ใช้แหนบช่วยดันนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงค่ะ ดันตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้เรากดตรงนี้ไว้นิดนึง แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ค่อยๆดึงกลีบนะคะ แบบนี้นะคะ จัดกลีบให้เท่ากันเลย แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่จะใส่เหรียญที่หลังก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็นำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้ แล้วก็เอาริบบิ้นนะคะ เส้นยาว สานลายขัดธรรมดาเลยนะคะ แบบนี้ แล้วใช้เทปใสนะคะ ติดกันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ติดเทปใสนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ ก็ตัดตกแต่งตามชอบเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ตัดตกแต่งตามชอบเลย แบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะตัดออกหมดเลยก็ได้นะคะ ริบบิ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ แบบนี้นะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ